สวัสดีครับผมรอนวีสลุยนะครับผมไม่ใช่รอนวีสลีย์นะฮะ ตลกจัดสะ สวัสดีนะครับผมอยู่กับช่อง GALAXIA วันนี้ผมจะมาทำเพลง มาทำไมนะครับของ FIIXD นะครับผม โอเคไหม วันนี้เราจะมาทำ reaction เพลงมาทำไมของ FIIXD นะครับผม ปล่อยไปเมื่อวันที่ 7 สิงหานะครับผมวันนี้ก็วันที่ 11 สิงหาแล้วครับผมก็เพิ่งหายจากหวัดนะครับผมไม่รู้หวัดหรือโควิดเหมือนกันนะเพลงมาทำไม เอ้ยมาทำไม มาทำไม มึงอะมาทำไม
What the fuck was that?
นั่นแหละครับ เข้าสู่ reaction กันเลยครับไป
Yeah, we in the club. We in the club. Yeah, fuck
Bankroll to the top, baby.
เยอะ
ถ้ามึงเข้ามาข้างในคลับไม่เธอจะมาทำควยอะไรตอนกูพูดลับมึงจะถ่ายรูปถ่ายทำควยอะไรได้ไปสองสามคนให้พวกมึงเป็นควยอะไรตอนกูพูดแล้วมากับแกงกูไม่สนจะควยอะไรถ้ามึงเข้ามาข้างในคลับไม่เดือดจะมาทำควยอะไรมาทำไมมาทำไมไม่เข้าใจมึงไปไกลดิไปไกลดิไปไกลดิกูไม่เหมือนกับใครกูไม่เหมือนกับมึงเฮ้ยสัตว์มึงเป็นควยอะไรเฮ้ยมึงโง่บ้าหรือปัญญาอ่อนกูจะเย็ดไม่เย็ดไม่รู้แต่กูให้เธอมาก่อนเราจะออกจากบ้านทุกวันไอ้สัตว์กูคงต้องเมาก่อนมึงบอกให้กูเบาเบาคุยอะไรลาก่อนกูไม่อยากจะยุ่งกับมึงไอ้สัตว์กูคงไม่ฟังหรอกแม่งไม่เคยจะเชื่อในตัวกูบอกกูไม่ดังหรอกเธอบอกให้กูเอาก่อนกูบอกให้เธอเบาก่อนจับจมูกเสร็จจับเย็ดส่งเธอเขานอน
บีดอกว่าสุด โอ้โห
ตอนกูไปกับคนกัน เอา my brother hit the willy กูจะไม่อยู่ข้างในกรอบ screaming out free me Bad bitch เหมือนกับ
Pull up in the rave.
Kendall Bad bitch เหมือนกับ Kylie เธอมาเพื่อนมา เจ็ดกูแทงมึงสี่
Oh where is เหมือนกับไคลี่
ถ้ามึงเข้ามาข้างในคลับไม่เธอจะมาทำควยอะไรตอนกูพูดลับมึงจะถ่ายรูปถ่ายทำควยอะไรได้ไปสองสามคนให้พวกมึงเป็นควยอะไรตอนกูพูดแล้วมากับแกงกูไม่สนจะควยอะไรถ้ามึงเข้ามาข้างในคลับไม่เดือดจะมาทำควยอะไรมาทำไมมาทำไมไม่เข้าใจมึงไปไกลดิไปไกลดิไปไกลดิกูไม่เหมือนกับใครกูไม่เหมือนกับมึงเฮ้ยสัตว์มึงเป็นควยอะไรกูรู้ว่ามึงไม่ได้ใจกับกูเหมือนกูใจกับมึงมึงไม่ได้ร้อยกับกูเหมือนกูร้อยกับมึงกูคิดว่ามึงคือแก๊งแต่มึงไม่ใช่แก๊งกูไม่ได้ perfect แต่กูไม่อยากจะ fake it ไลฟ์ของแม่งไม่ it โทษที I can't help it มึงยังตามไม่ทันมึงควรวิ่งให้เร็วดิตอนกูบินไปลอนดอนตอนกูบินไปซิดนีย์ตอนกูบินไปดูไบเธอยังบินมาที่นี่ตอนกูบินกับคอนกัน on my brother hit the willy กูจะไม่อยู่ข้างในกรอบ screaming out free me free me Bad bitch เหมือนกับ Kendall Bad bitch เหมือนกับ Kylie ถ้ามาเพื่อนมาเจ็ดกูแทงไปสี่
เหมือนกับเคนโดกับไคลี่เหรอ
ถ้ามึงเข้ามาข้างในคลับไม่เธอจะมาทำควยอะไร
เอาทั้งตระกูลเลยว่าฟิกคาร์ดาเชียนอ่ะ
ตอนกู pull up มึงจะถ่ายรูปถ่ายทำควยอะไรได้ไปสองสามขวดให้พวกมึงเป็นควยอะไรตอนกู pull up มากับแก๊งกูไม่สนใจควยอะไรถ้ามึงเข้ามาข้างในคลับไม่เดือดจะมาทำควยอะไรมาทำไมมาทำไมไม่เข้าใจมึงไปไกลดิไปไกลดิไปไกลดิ
เจ็ดเค
กูไม่เหมือนกับใครกูไม่เหมือนกับมึงเฮ้ยสัตว์มึงเป็นควยอะไรฮะตอนกูบินกับคอนกัน on my brother hit the willy กูจะไม่อยู่ข้างในกรอบ screaming out free me free me Bad bitch เหมือนกับ Kendall Bad bitch เหมือนกับ
ฟรีมี
Kylie ถ้ามาเพื่อนมาเจ็ดกูแทงไปสี่
เจ็ดเคโคตรเอา เคซีนจบโคตรสวย เจ็ดเค กูจะไม่อยู่ในกรอบ If you can free me อะไรเนี่ยสักอย่าง แบบเหมือนแบบบิดเหมือนกับเคนโดแบบบิดเหมือนกับไคลี่ <laughs> โคตรเท่ชอบนะครับผมเพลงนี้ผมก็ให้ 8/10 นะครับผม beat drop โหด ชอบแล้วก็เป็นเพลงที่แบบไว้ turn คอนเสิร์ตอะไรเงี้ยดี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 ก็ถ้าอยากให้ผม reaction เพลงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้นี้ได้นะครับผมวันนี้ผมมาเร็วไปเร็วครับผม
GALAXIA on the beat.